ออกจากนี้เนาะ
เออโอเค3 2 1 0สวัสดีครับพี่น้องครับมาหอดโดมเป็นทีลอยเรียบร้อยครับผมสวัสดีสองสวัสดีครับ
ว่าผมทายไปโดนเติบแล้วไหม
โอ้ย
สวัสดีเดี๋ยวผมทายแต่โดน
หามเลย
เห็นแต่เริ่มแรกแล้วไหม
เดี๋ยวไปเบิ่งบุญนะเพิ่นจะเป็นจัดแอร์ตอนรับแล้ว
บ่ ตัวอย่างที่ดีด้วยนี่เพิ่นย่านห้องหอนสิให้ยัง
บ่เลยดูโอ้ยแล้วล่ะสิมาพะนะโอ้ยหาโอ้ย
สวัสดีครับโอ้ยยายไรเอาเปลี่ยนเหรอต้นฝาไทยไหม
เรียบร้อย
ฟะ
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ใส่กล่อง
เดี๋ยวที่แรก
เห็นมันมันสิแตก
เอาเปลี่ยนคนแม็กตัวนี้ไหม
เปลี่ยนเอา
ป้าโธ่ไอ้ไอ้เดียวกันกับเจ้าเจ้าคนละสีซื้อ
เอา
ไข่เคียงไข่เคียง
ไล่เดียวกัน
คนละสีอยู่
เออคนละสี
ป้าโธ่
ก็แล้วเนาะ
ธรรมดาตัวนี้ไหม
ถ้าสั่นผมก็เมื่อบ้านตัว
แต่พ่อแม่นล่ะแม่
ผมบ่มีเงินขอต้องอยู่นี่ตลอด หมอนี่หมดแล้ว ก็เลยว่าเอ๊ะหนาไซส์กว่าเก่าเนาะ
เขาไม่ได้ตากแดด
เออ
หมอเข้าฟอกหนาให้
ย่างได้อยืนบ่
ไปเห็นขาที่สามพนว่า
เป็นยาที่ถามแม่เพราะว่าห้าเรื่องเที่ยวอะค่ำไปคือซูเปอร์แมน
ผู้บ่มื้อนี้มือยัง
มือยัง
มือเลขออกได้อมื้อนี้โศกแล้ว
โชคแน่เลย
ใช่มากเลยพอถึงเลขรถ
โอ้ยสาธุถือ
เอาเริ่มเลยเนาะ
แล้วเริ่ม
เริ่มเลยเนาะฮอตจะไหนไหนกันไหนไหน
เฮ็ด ได้มันไม่ได้เก่ากันนาทีเฮ็ดรถ
เอาพิมพ์ไทยละพิมพ์ไทยละ
เอาเนี่ยคือมีคนไทยให้
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่ที่รถที่การชัยนะครับรถใหญ่ไรนะครับ
เออ
ตอนนี้สภาพภายนอกเปลี่ยนเบิดแล้วครับ
ครับผม
จากล้อ
นี่แหละพี่น้องเบิ่งในเงาเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น
ครับ
เออโฟกัสโฟกัสเงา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 
ไปพวกกันผู้บอก
รถคันนี้กดหนีมันดิตีดตีดออกเอาเอง
คือติดคือติด
บ่แม่น
บ่หมาย
บ่แม่นเพิ่นนะ
โมเมนรถคันนี้คันรถเจ้า
คนละขั้น
ลืม
จะไปเฮ็ดมาแล้ว
อ้าวพี่น้องครับแทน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 
มีพัดลมหน่อยพร้อมปะ
ห้วยบักละ
โอ้ยแกแปลงไฟ
มานั่งหยังอยู่นี่ละ
เอาลงวัดแล้วเอาลงวัดแล้ว
ลงไปลาลงแม่เอาคือบอกท่านส่งเขาสิ
ลงวัด
น้อยๆไหมม.3ไหม
ลงวัดแล้ว
โอ้ลงวันแล้วพี่เน้นพี่เน้น
โอ้พี่เน่นเอาพี่เน่นลงวันเหรอ
อันนี้ก็คือ
โอ้
บันอะไร
รถบ่แม่นรถบ้านเด้รถนอนเรียน
รถนอน
มันสุดท้ายอยู่ดิ
สุดแล้วเนาะ
มันลงไปอีกเลยมั้ง
ลงไปอีก
บ่พูดถึงว่าถ้าไม่เอาลงสุดท้ายเจ้าอยู่บ่
อีกนิดหนึ่ง
นิดนึง
เพราะถ้ามันบ่ได้นอนชุดกันไปนอนในโล่ง
โอ้โอ้สั่งเดียวปะ
ที่ขึ้นแล้วบ่นี่
บ่ได้มาโดนบ่น้ำถอดเกือบอยู่บ่
แต่สันดาน
ถอดซะนะ
แต่นิสัย
ที่ถอดตัว
ที่แรกผมก็ว่าสิบ่ถอดไปดิแต่งี้ระวังสั่นละเลยสิได้ถอดตัวเอาว่าท่านเปิดแอร์เย็นอยู่ติลูกพี่เดี๋ยวนี้
เอาเปิดเมื่อกี้นี่
พอเขา
คือเปิดควายเถอะแอร์นั่น
เอาทุกคนเชิญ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 ครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับเอา
เป็นไงแน่
อันนี้เป็นตำแหน่งผู้โดยสารเนาะ
เอาเปิดแอร์ไป
เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ดิไม่ออกนี่เรา
บ่นี่ก็คือบ่เอาลงให้มันสุดหล่น
บ่มันได้ซ้ำนี่
บ่หมายถึงว่าตัดอีก
คือเป็นสี่ลูกพี่
เป็นไง
เวลาแลนบ่จำเป็นต้องเปิดแอร์ตัวนั้น
อืม
ออกนี่เป็นแอร์รถธรรมดา
อืม
แม่น
สองระบบ
อืม
อันมองไหนบ่มีไฟแบตเตอรี่สำรองก็คือเปิดนี่ได้เลยสตาร์ทรถไว้เปิดได้
ครับ น่ะ
คันมองไหนมีมองเสียบปลั๊กมีแบตเตอรี่สำรองเราสิปิดรถดับรถไว้เปิดนี้
อุ้ย
เปิดดูเปิดดู
เปิดหยัง
เปิดแอร์ตัวนี้ไหม
เย็นประเภทเย็นจน เมื่อนั้นผมเข้ามาสวัสดีครับผมพี่ขมอดสวัสดีครับผม
สตาร์ทรถให้แล้วต้องเปิดดอก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อนั้นผมเข้ามาเฮ้ยยายไล่รถเจ้าคือน้ำแข็งเกาะคักแท้ตัวนี้
เป็นหยัง
มันเย็นคัก
กันเดี๋ยวว่าเนาะ
อีหลีนั่น
เออ
ว่ามันประเภทนี่คือกัน
<laughs>
มาเย็นเจ้ามาเปิดเย็นคักแต่เจ้าบ่หนาวติสันดอก
เออ
แล้วว่าเราลืมแล้ว
งาม
อีหลีเลยแต่
คืออันนี้คือเรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
บ่แต่นี่ ก็จนแบบน้ำแตนน้ำแตนไปมันเย็น
แมน ยังแดดแตกเพื่อ
น้ำข้นนี่ล่ะ
เหงือ
อือโอ้ยอย่าว่าเหงื่อเถอะ
กำลังสตาร์ท
เปิดขึ้นมาได้เด้อนี่ทีวีนี่
เป็นหยัง
โอกอากโอกอากเอาเด้อนี่
เรื่องซั่น
หนังเรามักหนังสไตล์นี้
หลวงพี่ก็
ต่อสู้
เดี๋ยว
หลวงพี่กับเณรน้อย
อย่าเอารถเจ้าของมาบอกรถผู้อื่น
<laughs>
ประเภทกำลังภายในนี่ต้องเปิดขึ้นเลยนี่บ่ได้ดิ
เออเออ
แมน กล้องจับไปบ่ได้ติดเหลือง
เออ
ตอนนี้ตนมาหาเนาะ
<laughs>
ตาเนี่ยแต่นาที
ยืนตายแบบ
ตากแดดตากแดดตาย
แหละ
เอ้ยครบแล้วบ่ฟิล์มของเขาครบแล้วบ่
ปุ๊บเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเนี่ย
ใกล้สิ
ใกล้แล้วเว้ย
เดี๋ยว
บ่แม่นใกล้สิครบเด้ใกล้สิเป็นลม
ใกล้เป็นร่มแล้วคุณเทียนตากแดด
โอเคอยู่เลย
โอ้
ไปกันไปกัน
เนี่ยหัวหมอนเอาออกได้พับขึ้นได้ปกติไม่ผิดกฎหมาย
คือ สีโศกสีมานเนาะมื้อนี้ได้ผู้เฒ่า
โอ้ยบ่แม่นมันสิออก
มาขึ้นรถขึ้นเรือ
แต่ว่าสิไปใส่น้ำอยู่หรอก
มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นไอ้นี่เลยนี่
ตกลงแล้วตกลงแล้ว
ฮะ
ตกลงแล้ว
แม่นบ่
ถูกใจแล้วแมน
ไปแม่มันสบายแล้วมันเห็นเนี่ยนี่
คือในหัวนี่จินตนาการแล้วว่าสิไปใส่งานแบบไหนจังไดอะไรยังไงเนี่ยจินตนาการแล้ว
เออเทสอะไร เออ มาเก็บรายละเอียดเท่าได้นี่
แม่นนี่ <laughs> ผมจะ
เก็บรายละเอียดเท่าได้นี่
ว่าถึงห่วงอยู่
จินตนาการแล้วนี่ก็มานี่ว่าอย่างนี้โอ้ลองนี่พอดีตัวนี่ย้อน
เออ
เนี่ย
ลองอูบเด้พี่อูบแดงเด้
หู้แล้ว
กันจะมาอุ้มแตกให้ยัง
แม่นครับ
มันไม่จะแบกฝานไถใส่รถ
พี่น้
โอ้
องเอาของเอาบักแตงเอาหยังมาฝากดีก็อุ้มขึ้นมาไว้ตัว
เออเอามันมีหมองยัดเด้
แมนเนี่ยครับ
ยัด
มันไปจังเลย
ของฟงของฝากแม่พี่น้องๆก็มาให้กันยัดขอบคุณ
แมนครับ สังเกตตาหมอนรถนี่
หมอน
พอดีเป๊ะเลยนี่
อืม
เนี่ย
อืม
จังหวะจะได้เจ้าว่า
เฮ้ยมันนอนมาทางนี้ก็พอดีตอนนี้ขาผาดนี่เลยนี่เออสุด
พอดีพอดี ฮะ
คือสิไปพลาดเห็นยังคุณ
ขาผาดยังเดียวดิ
เอาคือจังนอนโซฟาไหม
ขาผาดบาผิดจือว่า
บ่นี่แม่อันนอนโซฟาเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็ขาข้างนึงพาด
มันคือหอนโอ้มันตกปิด
เออเย็นอยู่มันเปิด
เจ้าคือเปิดคอยแถ่แอร์ซั่นเด้
บอมันก็เพิ่งสตาร์ทแหมหัวเอ้ย
โอ้เอา
กูให้บ่อยากขายอยู่มันสิบ่ถึกเลย
เออหายได้สิบ่ถึก
เอาพี่น้องครับสำหรับพอดีที่พี่ซักคลิปนี้กะล่าพี่น้องเพียงสมีก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
เนี่ยก็
สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสวัสดีครับ
กมลชัยและเข้มเฮง เป็นกำลังใจกมลชัยเด้อ
ครับ
สู้ๆเด้อมื้อนี้
อันแนวใด
ล่าคือกับตัวสัตว์
ซ้อมล่ำ
แล้วนั้นมาครบแล้วมา
เอาไปซ้ำนี่ครับ
ซ้อมลำได้ผมได้ซ้อม
70979ว่าซั่นล่ะ
เอาคือฮักกันสิไทยหานาที6นาทีหนึ่ง
จากบ่ฮู้คือกัน
ฮะเอาเลยลงซ้ำนี่ล่ะ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
เอาซ้ำนี่เออนั่น
กระจกขึ้นลงเบิด
สวัสดีครับ
เอาเข้าแล้วเข้านี้ได้ไหม
ปิดไหมไอ้ปิดตัวรถ
ฮะ บอกเขาจีออกเมื่อน่ะเขาจะมาพัก
บ่
สิเมื่อใส่
อันนี้แนวศาสตร์
อะแดปเตอร์ชาร์จครับชาร์จ
ตู้ไฟ
ตู้ไฟมัน
เอาบ่ผมขายให้ผมมีอยู่ตู้นึง
เนี่ย ขายจังได๋เจ้าของสิใส่ใส่บัด
เอาก็
จะเอามาจากตู้
ตู้เดียวคือกันแหละครับพ่อเจ้า
อ๋อเจ้าสิขายหยัง
พอดีไปใส่ไหม
ไปเฮ็ดคือเจ้าติ
เฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้
พอดีไปใส่แบบติดใส่รถเลยจังซี่ไหมครบ
เฮ็ดคือเจ้านี่เฮ็ดคือ
อ๋อ
แม่น
ยายไรนี่บ่
ของผมมันเป็นตู้ยกไหม
อ๋อ
ของผมมันเป็นตู้ยกตู้จังซี่ล่ะ
โอ้จะเก็บไปใส่หม้องใด
เราก็ไปใส่ไฟในรถแหล้วเนาะ
อันนั้นก็ใส่อยู่ไหม
เปิดแอร์ เปิดแอร์ บ่ต้องไปเสียบปลั๊กแหม
นั่นแล้ว
บ่ต้องไปเสียบปลั๊กโอ้แสดงว่ามีไฟแล้วแม่นบ่
ดีนั่นแหละ ขายหลายปานใด มีอยู่
ตอนนั้นเราซื้อมาจักหมื่นวะ
4-5,000 นี่แหละ
3,000
โอ้
ขายไปยัง3,000ครับ
ราคากูตกเบิดแล้ว <laughs> ซื้อมาหลักหมื่นสี่ห้าพัน <laughs> โอ้ย
กินเปอร์เซ็นต์ดิ
มีตัวนี้ตัวเดียวคือใส่ได้เลย
แม่นครับตัวเปลี่ยนนี่เปิดจึง
แม่นนี่แหละคือจังซี่แหละคือของการใช้
กับแบตเตอรี่เฮานี่
เปิดแอร์ แม่นครับลิเธียมนี่บ่แม่น
บ่ได้แบตเตอรี่เด้มีลิเธียมเด้ชาร์จแบตเอาคือเลานี่
แบต
โอ้นี่ตัวนี้
บ่แม่นแบตปกติ
ไม่มันจะเป็นกล่องไฟแม่นทั้งชุดอันนี้มันจะเป็นตัวชาร์จ
ทั้งชุดทั้งชุดเลย
ตัวชาร์จซื้อๆนี่ครับ
ใช่กับแบตเตอรี่รถเฮานี่บ่
บ่แล้วมันต่างหากเลยแหล้วดับเครื่องแล้วก็เปิดแอร์จั่งซี้เลยแหล้วนี่
บ่
เอาแล้วมันสิไปชาร์จไฟใส่บัดนี้
ก็ชาร์จไฟบ้านนี่แหล้ว
ชาร์จได้คือกัน
โอ้
ก็นี่เด้ต่อมานี่ชาร์จต่อ
แม่นชาร์จไฟบ้านชาร์จเต็มแล้วก็ใช้เลยนี่คือจั่งไอ้การใช้นี่เราก็ดับเครื่องแล้วก็เปิดแอร์
อืม
เพราะว่าเราใช้ตู้ไฟอยู่นี่
ใช้ได้โดนปานใด
เครื่อง
แต่ว่าของผมมันเป็น
นี่เขาชาร์จแบตไว้นี่เต็ม
เพิ่นถามว่าใส่ได้โดนปานใด
ของผมมัน
ก็สิบ่
อ้ายสิใช้อิหยัง
90%
30นาทีอยู่ติบอกเพิ่นติล่ะ
เปิดแอร์
โอ้ย
15 นาที
เบิดอ่ะ
บ่แม่นถ้าเปิดพัดลมน่ะอาทิตย์หนึงก็บ่เบิด
เอา
แต่ว่าคันเปิด
บ่เปิดแอร์ไหมเปิดแอร์
แอร์ตั้งน่ะบ่ถ้าแอร์ตั้งก็ประมาณ
6 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมง6 ชั่วโมงประมาณนี้
ประมาณ
ตอนมันบ่ทันเสื่อม
มันก็แม่นอยู่
แดดบ่ฟิล์มฮ้อนบ่
แต่ว่า
นิดนึง ไปยืนห่ม
ผมซื้อมาผมบ่ทันได้ใช้คือเอาตั้งไว้ห้อง
แบตพวกนี้สิใช้ได้โดน บ่คือแบตปกติ มันเป็นลิเธียมไอออน
เดี๋ยวผมสิยกมา
ตอนนี้สร้างผ้าม่านเข้ามาติดนี่เหรอ
เอาสิติดไว้เฮ็ดหยังเจ้าสิเฮ็ดหยังอยู่ในนี่เจ้าสิไปติด
ให้เบิ่ง ผมสิยกมาให้เบิ่งผมสิยกมาให้เบิ่ง เพราะว่าของไอ้การแท้เราติดรถบ่ของผมผมเฮ็ดเป็น
สามารถ
อ๋อ
เขา
เคลื่อนย้ายได้
หิวได้อืม
เรียกว่าอะไร
เป็นกล้องบิวเป็นกล้อง
เป็น กล่อง power box
สามารถยกออกยกเขาได้
ให้พี่มอดเลยให้
อ๋อ
ให้เลยบ่
เราซื้อเออให้
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้ <laughs>
เจ้าซื้อมาจักหมื่น
ข้อยจำบ่ได้อันโตฮอดดี้ไปซื้อกับฮอดดี้ตอนนั้นมัน
50,000 บ่ 40,000 ให้เราซื้อๆรถ
จักวัตต์ก่อนจำบ่ได้
เออ
อู้วัดหลาย
หลายหมื่นอยู่ได้3-4 หมื่นอยู่เลย
เออมัน20,000เท่าไหร่27,000 บ่ซื้อมาตอนนั้น
ว่ามันใหญ่กว่าแบตผมพุ่นติใหญ่กว่าแบตรถบ้านผมพุ่น
27,000ซื้อมาน่ะ มัน
ว่าสิเมื่อบ้านเมื่อพักผ่อนจักชั่วโมงซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ไปห้องไปห้องบ่อุบลเมื่อ23
สิเมือไสเมืออุบลน่ะ เนี่ย
มันคือสิผู้ชั่วโมงเดียวคือสิได้
จะเช่าห้องอยู่ไสอีกเดี๋ยวนี้
หม้องเก่าข้อยเช่าของข้อยมันหลาย
เอามีรถบ้านแล้วก็สิเซาเฮือนของเฮ็ดหยัง
เอาของหลายเนาะ
ของก็ยัดใส่นี่เดี๋ยวนี้เฮ็ดมาหาซะแตกนี่เฮ็ดบ่เก็บของ
โอ้ มันสิ เดือนละ3,000หนึ่งสบายๆ
เออเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ครับ
เออจ้ะ
แล้วตัวนี้บ่อยู่
แล้วนะ
300 ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ ครับสวัสดีครับ
เลข